กราบสวัสดีครับแฟนเพจที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านที่ติดตาม เพจส้มตำป.1นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ส้มตำป.1แซ่บนัวนะครับ แล้วก็ช่อง TikTok ด้วยนะครับ เมื่อนี้นะครับผมมาที่ตลาดดีๆมาเช่ นะครับ ถือว่าเป็นตลาดที่ ลูกค้านิยมนะครับสำหรับ ดีๆมาเช่คลองสองน่าจะคลองสองนะครับ ผมก็จื่อบ่ค่อยได้ <laughs> นะธัญญะนะครับผมถนนเส้นธัญญะ นะครับ ถนนเสน่ห์นะฮะตัดธัญญะฟิวเจอร์ นะครับ ไปทางนู้นก็ฟิวเจอร์ ไปทางนี้นครนายกนะครับ นะฮะ <coughs> วันนี้ผมมาตรวจคุณภาพนะครับ สุ่มตรวจคุณภาพประจำปี เราจะมีการตรวจประจำปีทุกๆปีนะครับ แต่เราจะไม่บอกนะครับ จะไม่บอกสาขาว่าจะมาตรวจนะครับ เราก็ต้องมาสุ่มนะครับ เพื่อจะได้รู้ความจริง ว่าได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับสำหรับสาขาแต่ละสาขานะครับ เข้ามาก็มีบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ร้านค้าเยอะแยะนะฮะ ที่นั่งทานนะครับบรรยากาศดีครับ ตลาดสะอาดสะอ้านนะครับ แถวนี้ก็ โซนตลาดนะครับ มีเวทีนะครับผม ชิลๆนะครับ นั่งทานกันชิลๆได้เลยนะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นซอยนะครับ ซอยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งทานได้นะครับ สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้ นะฮะ <coughs> ร้านส้มตำป.1 ตลาดดีๆมาเช่นะครับ เป็นสาขาที่ 11 นะครับ นี่นะฮะร้านของเรานะครับ เป็นสาขาที่ 11 นะครับ อยู่ที่ดีๆมาเช่นะครับ นะตอนนี้ก็ทั้งตำทั้งยำทั้งส้มตำนะครับ มาเลยครับ ปลาร้าแซ่บนัวนะครับ ตรงนี้เลยนะครับป.1/11 นะครับ วันนี้เรามาตรวจคุณภาพนะครับ โดยที่ไม่ได้บอกนะฮะ
หนูก็ชวนพี่อะเข้าในกลุ่มไม่เข้าสักทีอะ
เป็นมะเขือเทศนะครับ เราจะมีฉาก กั้นโควิดนะครับ ตรงนี้นะฮะ ฉากกั้นโควิดนะครับ มีเมนูนะฮะ มะเขือเทศมีพริกนะฮะ โอ้แสดงว่าใส่ได้เติบ สะอาดนะครับร้าน สะอาดนะครับ อันนี้จะเป็นยำนะครับ นี่จะเป็นยำนะครับผม ยำนะฮะแล้วก็อันนี้ยำอันนี้ส้มตำนะครับผม ลูกค้าหลายครับ สาขานี้ อันนี้ถ้าเกิดไม่มีแซลมอนก็คือเอาป้ายลงเหรอพี่ตาย วันไหนมีแซลมอนก็คือเอาป้ายขึ้น ลูกค้าสั่งแล้วเนาะ สั่งแล้วเนาะครับรอแป๊บนึงนะครับผมสั่งยำหรือส้มตำครับวันนี้
ยำแล้วก็
อ๋อยำโอ้ส่งสองอย่างเลยเนาะ นะครับ
กะหล่ำเด้ กะหล่ำ กะหล่ำมันไม่ใจค่ะ
เดี๋ยวเราจะประเมินอีกทีนะครับ ว่าความสะอาดได้หรือเปล่านะครับ ว่าสาขานี้รสชาติความสะอาดนะครับ ว่าจะได้ไหมนะครับป.1/11นะครับ อันนี้เราประเมินประจำปีนะครับ สุ่มตรวจนะครับ ผมสุ่มตรวจนะครับ โดยที่เราจะไม่บอกเจ้าของร้านนะครับ ที่เรามาตรวจนะครับผมป.1/11ทีมงานเรากำลังตรวจนะครับ หนึ่งความสะอาดนะครับ ที่เราจะตรวจสองรสชาตินะครับ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ใส่หมวกใส่เอี้ยมโอเค ลูกค้าเยอะครับสาขานี้ นะฮะนี่ก็คือ ที่ผมฝึกมานะครับ ที่เจ้าของแฟรนไชส์ฝึกมา หนึ่งนะครับ ก็คือชุด นะฮะต้องปิดแมสใส่หมวกใส่เอี้ยม ชุดป.1นะครับ เสื้อนะฮะ แต่ละสาขานะครับ เราจะประเมินนะครับว่าได้หรือเปล่า เราเข้ามาวันนี้นะครับ โดยไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรเราสุ่มมา หมวกใส่เอี้ยมใส่เสื้อใส่ก็โอเคนะครับ นะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตามเพจส้มตำป.1นะครับ จะ 2,000 แล้ว ขอบคุณหลายๆนะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ อร่อยไม่อร่อยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับผม นะเดี๋ยวติดตามสาขาต่อไปนะครับ ว่าผมจะไปสาขาไหน นะฮะบางสาขาก็ไม่ได้รีวิว บางสาขาก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ก็มีที่จดนะครับ เป็นระบบจดนะครับ สาขานี้ นะฮะมีเจลนะครับ แต่ว่าเบื้องแล้วนี่บักพริกนี่สดนะครับ มะนาวสดเขียวดี มะเขือเทศช่วงนี้แพงนะฮะ แต่ว่าเขาก็ยังใช้ เกรด A นะครับ แต่ละสาขานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้นะครับเนาะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ